มาฟังนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า แปะโถกะโอกู แปะโถกระต่าย โอกู เต่า อูเจ็กจิก มีวันหนึ่ง แปะโถเชียโอกู สังคาคะต่อ กระต่ายหัวเราะเยาะเต่าว่ามีขาที่สั้น เกียโลขะมัง เกียโลขะมัง เดินช้าๆ โอกูกับแปะโถตา เต่าพูดกับกระต่ายว่า นั่งไหลปีใส่ตีเตียงเจ้าแม่ ตีเตียงเจ้าไล่โยแม่ เต่าท้ากับกระต่ายว่าเรามาวิ่งแข่งกันว่าใครจะวิ่งเร็วกว่ากัน แปะโถเชี่ยเหลียวหวยตัก กระต่ายก็เลยตอบกลับไปว่า แง่เฮาว่าเอียไกลีแง่เฮาว่าเอียก็คือฉันต้องชนะแน่นอน ก็เลยรับท้าไปเนาะตับเองอูกุยจอเจกแอปีใส่ไส้เผา ก็คือรับปากเต่าว่าจะวิ่งแข่งกัน ปีสายไขสี่เหลี่ยว ปีสายไขสี่เหลี่ยว เริ่มแข่งขันแล้ว โอกูกับแปะเถาเจ็กขี้จอบูฉุกขวัก กระต่ายกับเต่าออกพร้อมกันเลย โอกูหมังหมังเกีย กระต่ายเดินช้าๆ แปะเถาเจ้าปีก้าแม่ แปะเถาเจ้าปีก้าแม่ กระต่ายวิ่งเร็วกว่าตอนแรกๆ แปะเถาเจ้าเลี้ยวเจ็กตึงสีกัง กระต่ายวิ่งไปสักพักหนึ่ง เท่งเหลาะไหล หยุดลงมา เลี้ยวต่อปัวเราหิวเสก แล้วก็หยุดพักกลางทาง แปะเถากากีเสีย ว่าแง่เฮาปีโอกูเอีย ฉันต้องชนะเต่าแน่นอน ฉันวิ่งเร็วขนาดนี้ จอเลาะไหลหิวเสกจะคุ้งเกียจู่อุกเขอ พอกระต่ายหยุดพักปุ๊บก็เผลอหลับไป ต่อเอาป้อยไก่โอกูหมังหมังเกีย เก่งกวยเลียวแปะเถาหิวเสกไก่ตีเฮอ ต่อเอาป้อยก็คืออยู่ข้างหลัง ไก่อูกุยก็คือเต่าที่อยู่ข้างหลัง เก่งกวยแปะเถาหิวเสกไก่ตีเฮอ ก็คือผ่านที่ที่กระต่ายเขาพักอยู่ เจ็กคุ้งเกียโอกูต่อแปะเถาไก่เถามิงจ้อย พอผ่านไปแป๊บเดียว เต่าก็แซงหน้ากระต่ายไปเรียบร้อย ตึงแปะเถาแช่ขี่ลายไก่สีเฮา ตึงแปะเถาแช่ขี่ลายไก่สีเฮา พอเมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมาปุ๊บ ควักหิงโอกูต่อเถามิงจ้อยเหลียว เพิ่งรู้ว่าเต่าแซงไปข้างหน้าแล้ว หุยเสียวกิงเจียง หุยเสียวกิงเจียง ตื่นเต้นมาก แม่แม่เจ้าขี่เขอ แม่แม่เจ้าขี่เขอ รีบวิ่งไปข้างหน้า 最后对唔住欧กู最后对唔住欧กู สุดท้ายก็ตามเต่าไม่ทัน โอกูเซ็งลี้เหลียว โอกูเซ็งลี้เหลียว เต่าชนะแล้ว เต่าชนะแล้ว
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวันเน้นสนทนาแบบตลอดชีพนะคะ เราเซอร์มีคอร์สออนไลน์สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนแบบตลอดชีพ สามารถทัก inbox เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ